โอ้ย แม่ กะให้มันไปโลด นี่มันยุคสมัยใดแล้ว สมัยนี้นะ เขาอยู่กินกันก่อนแต่งเนี่ยบ่อึดบ่อยาก อีกอย่างมันจะได้เป็นบททดสอบว่ามันสิอยู่กินนำกันได้บ่ ฮักกันอย่างเดียวอ่ะบ่พอเด้สมัยเนี่ย
นี่มันบ่แม่นบททดสอบอีหยังได้เนี่ย เกิดพลาดพลั้งขึ้นมา ไปท้องกับเขา และเขาบ่รับผิดชอบ เขาไล่ออกจากบ้านแล้วมึงเสร็จจังใด
ไม่แง่นี่แหม่ หัวโบราณคัก
มันก็แม่นความเลาเดะเอื้อย
คันมันกล้าเฮ็ดกับน้องข่อย ข่อยก็กล้าตัดหมู่กับมันคือกันล่ะแม่
เชื่อใจมันได้คักส่ำใดล่ะ บักอันเนี่ย
โอ้ย ฮ้อน แม่
แม่นหยัง เอิ้นหยังกระดอกกระเดี้ย
อีไล่มันกลับมาบ้านจากเทื่อไปนี่
เฮ็ดหยังน่ะ
อ๋อก็ถ่ายรูปดอกไม้นี่ครับ ผมขอดูได้ไหมครับ หอมดีนะครับ
เจ้าบ่เคยเห็นติ เจ้าเป็นคนไสนะ
คุณก็ถามแปลก ถ้าผมเคยเห็นผมจะถ่ายเก็บไว้ทำไมล่ะครับ
เจ้าเป็นคนไสคือบ่เคยเห็น คือบ้านนอกแท้
ก็ใช่ว่าดอกไม้เนี้ยมันจะมีอยู่ทุกที่นี่ครับ
แล้วมาเฮ็ดหยังอยู่บ้านพี่ล่ะ
อ๋อ เพื่อนผมชวนมาทำบุญนะครับ
หน้าตาจังซี่ ก็เฮ็ดบุญคือเขาเป็นอยู่บ่
อ๋อ แน่นอน ว่าแต่คุณอะชื่ออะไรล่ะครับ
คือสิบ่ได้พ้อกันอีกดอกบ่ต้องฮู้จักชื่อก็ได้
ชายไร
จ้าอ้าย
กลับกรุงเทพกับพี่นะ
อีหลีติอ้าย แต่ว่าไลต้องไปขอแม่ก่อนน่ะ
ได้สิ
แม่
ไม่หยังหลาย
ไอ้นั่นเลาชวนข้อยกลับกรุงเทพนำ
สิไปจังใดสิไปอยู่จังใด
ไปยามแม่เลาแล้วก็สิไปอยู่พู้นเลยอะ
บ่บ่บ่ไปดอก
เป็นหยังล่ะแม่
เขายังบ่ทันได้มาขอมาแต่งเลย
ก็สิมาแต่งอยู่
โอ้ย แม่ ก็ให้มันไปโลด นี่มันยุคสมัยใดแล้ว สมัยนี้นะ เขาอยู่กินกันก่อนแต่งเนี่ยบ่อึดบ่อยาก อีกอย่างมันสิได้เป็นบททดสอบว่ามันสิอยู่กินนำกันได้บ่ ฮักกันอย่างเดียวอ่ะบ่พอเด้สมัยเนี่ย
บททดสอบ ทดสอบอีหยัง นี่มันบ่แม่นบททดสอบอีหยังเด้เนี่ย เกิดพลาดพลั้งขึ้นมา ไปท้องกับเขา และเขาบ่รับผิดชอบ เขาไล่ออกจากบ้านแล้วมึงเสร็จจังใด
โอ้ย มันบ่แม่นแบบนั้น ไม่แง่นี่แหม่ หัวโบราณคัก
มันก็แม่นความเลาเดะเอื้อย
ก็ถือว่าเป็นบทเรียน บทพิสูจน์ ว่ามันน่ะสิน่าเชื่อถือคบกันได้บ่ อีกอย่างคันมันกล้าเฮ็ดกับน้องข่อย ข่อยก็กล้าตัดหมู่กับมันคือกันล่ะแม่
เชื่อใจมันได้คักส่ำใดล่ะ บักอันเนี้ย
ก็เชื่อได้แล้วเนาะข่อยคบกับมันมาโดนแล้วข่อยฮู้จักนิสัยมันดี มันดีอยู่ดอกข่อยเอาหัวเป็นประกันเลย
สวัสดีครับแม่
แล้วนั่นใครอ่ะ
นี่ชัยไลแฟนผมเองครับ ชัยไล ขึ้นไปรอพี่บนห้องก่อนนะ ห้องซ้ายมือ เดี๋ยวพี่เสร็จธุระเดี๋ยวพี่ตามไป
สุดท้ายแกก็ไม่ฟังฉัน ฉันบอกแล้วไงว่าฉันไม่อยากเห็นไม่อยากเจอ คนดีๆมีการศึกษา มีธุรกิจเป็นของตัวเอง คนที่ฉันเลือกให้อ่ะทำไมแกไม่ชอบ ทำไมแกไปคว้าเอาเด็กบ้านนอกแบบนั้นมา
แม่ ผมนึกว่าเราคุยกันรู้เรื่องแล้วนะเรื่องเนี้ย แม่ต้องเคารพในการตัดสินใจของผมบ้าง ถ้าผมจะรักอ่ะ เขาจะอยู่บ้านนอกหรือบ้านไหนผมก็รัก
เฮ้ยฉันจะรอดูว่าแกจะไปได้สกี่น้ำ
แม่ เดี๋ยวผมไปทำงานก่อนนะครับ
จ้าลูกขับรถดีๆนะครับ
ครับ
โจ๊กค่ะแม่
นี่มันน้ำล้างตีนหรือเปล่านี่
อ้าย ไลขอกลับบ้านได้บ่ ไลอยากกลับบ้านแล้วอะ แม่เราคือสิเป็นห่วงนี่ล่ะ
ได้ พี่รู้นะ การเอาชนะใจแม่เป็นเรื่องที่ยาก แต่เราแค่เริ่มต้น เรื่องแม่ เดี๋ยวพี่จัดการเอง
ได้จ้ะพี่
เดี๋ยวพี่จะไปส่ง แม่ครับ ผมต้องกลับก่อนนะครับ
เอา คือกลับไปแท้คือแห่งตะมา
ผมมาส่งชายไลเฉยครับแม่ เดี๋ยวผมจะกลับไปเคลียร์งานทางนู้นเสร็จแล้วผมจะกลับมาใหม่นะครับ
อ๋อว่าสันเตียง คือเป็นแต่งานหลายเนาะ เอาเอาเดินทางปลอดภัยเด้อล่ะ เอานั่นพ่อใหญ่มาพอดีนางก้อนพ่อใหญ่
คือแม่ครับ ที่ผมบอกว่าจะกลับมา ก็คือผมจะกลับมาขอชายไลแต่งงานครับแม่ แล้วก็จะย้ายมาอยู่ที่นี่เลย ในช่วงเดือนกันยาครับแม่
อืม เอาจังสั้นติ ว่าจังใดล่ะพ่อใหญ่มี
ห้วยก็แล้วแต่สูแล้ว กันยากันยาแล้ว เดี๋ยวกูสิหา งัวไปจักโตเด้อ
เออเอาน้าก็สิเตรียมของไว้ท่าฮอดกันยามันก็สิพร้อมพอดีหั้นล่ะ
อืม เอาเอาให้โตกลับไปบ้านโตไล่โตไปบอกผู้เฒ่าบ้านโตด้วยล่ะให้เพิ่นมาเว้ากัน เฮ็ดให้มันถูกต้องตามประเพณีเนาะ
ได้ครับแม่ เดี๋ยวผมจะรีบเคลียร์งานทางนู้นให้เสร็จสัญญาผมจะรีบกลับมานะครับ งั้นผมลาแล้วครับ
ไล่จะส่งอ้ายไหมล่ะ ไล่ พาเขาไปบ้านฮะลูกป้า
บ่แม่ อ้ายเลากำลังมา
กูว่าแล้วตัว บักอันนั้นมันจะเป็นจังซี่ มันมาล่อมึงซื่อๆเป็นจังได
โอ้ย เจ้าก็อย่ามาว่าให้มันคักหลาย
มึงคิดอีหลีติว่าคนในเมืองน่ะ เขาสิมาเอาคนบ้านนอกจังเฮา